สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ หันมาแหม หันมาแหม หันมาหาผมหน่อยครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ ไหนชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร แพะ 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 เรียกดิ เรียกดิ เรียกแพะดิ อ่ะ เรียกดิ เรียกดิ ไป มาแล้ว มาแล้ว ไม่กล้าชนน้องหรอก ไปไหน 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 หยุด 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 ไป วิ่ง วิ่งไล่ดิ วิ่งไล่ดิ ไป ลองวิ่งดิ เดี๋ยวมันถีบนะลูก เออ ไป ไป ไประวังมันถีบนะลูก ไป มา นี่แล้ว มันมาแล้ว โอ้โห ไหนนมอยู่ไหน ชี้ป๊าป๊าดูหน่อย นมแพะเหรอ ไหนนมแพะ อยู่ไหนลูก นมแพะอ่ะ
อลินไปนั่งตรงนั้น อลินไปนั่งที่เดิม ได้ไหม เป็ดสวยไหมคะ
ไล่เป็ดดิ กาบ กาบ กาบ
เป็ดมีกี่ตัวคะ เป็ดมีกี่ตัวลูก เป็ดมีกี่ตัวลูก
ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ
หนู
ไม่ใช่หนู กระต่ายลูก กระต่าย
กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อย
หนู
กระต่ายน้อย ต่ายน้อยกี่ตัว กี่ตัวลูก มีเยอะไหม
หนู
ไม่ใช่หนู กระต่าย
ได้ ได้ ได้
กระต่าย
ได้ ได้ หนู
กระต่ายน้อย ดูสิ ดูสิ
ดูนี่
ไหน
ดูนี่
เหรอ มันนอนหรือเปล่า
มันนอน
กระต่ายน้อยนอน
แรงมันเยอะ นี่พวกนี้แรงเยอะ
อุ้ย
เฮ้ย ปีนมาแล้ว
เฮ้ย มันปีน มันกระโดดได้ด้วย อุ้ย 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 โอ้ย มันกระโดดอะ มันดื้อแล้ว มันดื้อแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้ โอ้ ไป ไป เดินไปเลย ไป เดินไปเร็ว เร็ว ไป เดินไปเร็ว